เราเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อพัฒนาจิตใจ ตามตามธรรมดา ความปรารถนาของมนุษย์ทุกคน อยากเกิดมาสบาย สุขภาพสมบูรณ์ สติปัญญาดี ฐานะดี ครอบครัวอบอุ่น แต่ตามความเป็นจริงแล้วก็เป็นไปได้ยาก หรือเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะมีใครสมบูรณ์พร้อมทุกด้าน บางครั้ง เมื่อเราประสบปัญหาหรือประสบ มีประสบการณ์ทุกข์ เรามักน้อยใจ ท้อใจ บางคนก็สรุปเอาว่า ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม อย่าให้ความรู้สึกแบบนั้น ข้อสรุปแบบนี้ เป็นการเข้าใจกฎแห่งกรรมในแง่ลบ ถ้าเราพิจารณาด้วยปัญญาแล้วก็ไม่ใช่ การเกิดมาเพื่อ การเกิดมานั้นเป็นกรรมเก่าก็จริงอยู่ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจคือกรรมเก่า แต่พระองค์ก็ทรงสอนด้วยว่า เราเกิดมาเพื่อศึกษาไตรสิกขา ศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาชีวิตจิตใจและสติปัญญา อันจะนำไปสู่ความรู้แจ้งเพื่อความดับแห่งทุกข์ อันเป็นเป้าหมายสูงสุดที่มนุษย์ทุกคนมันสามารถบรรลุได้ หากเราพิจารณากฎแห่งกรรมด้วยปัญญาชอบแล้ว เราจะเข้าใจว่ากรรมปัจจุบันสำคัญที่สุด อดีตเป็นเหตุ ปัจจุบันเป็นผล ปัจจุบันเป็นเหตุ อนาคตเป็นผล เราต้องยอมรับความจริงว่า อดีตผ่านไปแล้ว เราไม่อาจแก้ไขอะไรได้ อนาคต ก็ยังไม่มาถึง แต่ปัจจุบันเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร เมื่อหลายปีก่อน อาจารย์ได้อ่านเรื่องราวของชาย คนหนึ่ง ผ่านงานเขียน ซึ่งติดอันดับ หนังสือได้รับการแปล หลายภาษา หนังสือที่ชื่อว่าไม่ครบห้า เป็นชีวิตจริงของชายคนหนึ่ง เขาไม่มีแขนขาเลยตั้งแต่เกิด แต่น่าแปลกตรงที่เขากลับมองความพิการของตัวเองว่านั่นคือ ลักษณะพิเศษทางกายไม่ต่างไปจากคนอ้วนคนผอมคนสูงคนเตี้ยคนตัวดำหรือคนตัวขาว ความพิการของเขานั้นเป็นแต่เพียงความไม่สะดวกและไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ความไม่สบาย วันแรกที่หมออนุญาตให้แม่เขาได้พบกับเขาเป็นครั้งแรก หลังจากที่คลอดออกมาได้สามสัปดาห์ ทางโรงพยาบาลเตรียมการให้พร้อม เตรียมเตียงว่างไว้เตียงหนึ่งเผื่อกรณีที่เห็นที่แม่เห็นเขาแล้วเกิดเป็นลมไปด้วยความตกใจ ทุกฝ่ายต่างเคร่งเครียดไปหมด ทั้งทางโรงพยาบาลพ่อและแม่ของเขา แต่ปรากฏว่าประโยคแรกที่คุณแม่เขาอุทานเมื่อได้เห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกคือ เธอช่างเป็นเด็กที่น่ารักเหลือเกิน อารมณ์ครั้งแรกที่คุณแม่มีต่อ เด็กชายไม่ได้เป็นอารมณ์ของการตกใจหรือเศร้าโศก แต่เป็นอารมณ์ของความปิติยินดีที่มีต่อต่อลูก ความรักที่ถ่ายทอดจากแม่มาสู่เขา เป็นพลังผลักดันให้เขาสามารถพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้แตกต่างจากคนอื่น พ่อแม่เลี้ยงดูเขาให้เป็นเด็กที่เข้มแข็งมาตั้งแต่เล็ก ไม่ให้หนีจากสิ่งต่างๆ โดยเอาความพิการเป็นข้ออ้าง ไม่ให้คิดว่าความพิการเป็นปมด้อย ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ พยายามที่จะทำสิ่งต่างๆให้ได้ด้วยตัวเอง เขียนหนังสือได้ ใช้คอมพิวเตอร์เป็น เล่นกีฬาได้หลายอย่าง เขานั่งรถเข็นที่ขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่ไปไหนมาไหนโดยไม่ต้องพึ่งพาใคร เขาสามารถใช้ชีวิตทำกิจกรรมร่วมกับคนอื่น โดยไม่ได้รู้สึกว่าแตกต่างไปจากคนอื่น เรียนหนังสือจนจบปริญญาตรีของมหาวิทยาลัยชั้นนำ โดยไม่ต้องใช้อภิสิทธิ์ใดๆเลย เขาไม่ได้มองว่าการไม่มีแขนขาเป็นปมด้อย แต่เขากลับมองว่า เป็นแง่บวกในสิ่งต่างๆ หากเป็นจุดแข็งของเขาที่ไม่เหมือนใคร เขาไม่เคยโทษโชคชะตาฟ้าลิขิตที่สร้างเขามาให้รูปร่างไม่สมประกอบ ไม่เคยคิดฆ่าตัวตาย แต่กลับภูมิใจในสิ่งที่ตนเป็น เขามีความคิดว่าโลกนี้ไม่ควรมีพรมแดนและสิ่งกีดขวางระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เพียงเพราะคนใดคนหนึ่งเกิดมาพิการเท่านั้น เขาได้เรียกร้องให้สังคมเปิดใจให้กว้าง ให้ทุกหัวใจในสังคมเป็นหัวใจที่ไร้ซึ่งสิ่งกีดขวาง เขาใช้ชีวิตอย่างสง่างามอย่างน่าชมเชย ทุกวันนี้ เด็กผู้ชายที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่กำลังใช้ร่างกายเล็กๆของเขา ขับเคลื่อนสังคมอยู่ ขอช่วยเหลือให้กำลังใจแก่คนพิการ เขาต้องการสร้างโลกแบบหัวใจไร้สิ่งกีดขวางให้ได้ โดยการเขียนหนังสือและเดินทางไปเผยแพร่แนวคิดดังกล่าว เรื่องของเขาน่าจะเป็นตัวอย่างให้คนอีกหลายๆคนที่คิดท้อแท้ หันกลับมามองตัวเอง แล้วมีกำลังใจที่จะต่อสู้ชีวิต ต่อไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ขอเป็นกำลังใจให้อิโรทดะ โอโตตะเกะ
ถึงเวลาเข้าสู่ คิดหากเป็นครู สอนให้ใฝ่ฝัน